สวัสดีค่ะชัชชโมกศรีค่ะ ตำแหน่งหัวเสาจากสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะ ช่วยส่งแรงใจให้พวกเราทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลาเที่ยงครึ่งคิวมินซีวีซีพบโชโกมูโช ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ส่งพลังใจให้พวกเราง่ายๆ เพียงติด แฮชแท็ก มันทุกเซตในทุกสื่อออนไลน์ แล้วเจอกันค่ะ